ถ้าพวกเราทั้งหลาย พิจารณา กันให้ดีๆแล้ว เราจะเห็นว่า คนตายนั้น ให้แต่ความดี คำว่าคนตาย ให้แต่ความดีนั้น คือพิจารณา ว่า สักวันหนึ่ง เราก็ต้องตาย ความตายนั้น ไม่มีผู้ใด ในโลกนี้ จะหนีพ้น บางครั้งเราจะพิจารณาอีกอย่างหนึ่งว่า คนตายนั้น เมื่อเป็นผีแล้ว ก็มีแต่ความเน่าเหม็น มีแต่ความอืดขึ้นมา มีกลิ่นเหม็นเน่าเป็นที่น่ารังเกียจ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราพิจารณาดีก็เกิดประโยชน์ดี ถ้าเราพิจารณาไม่ดี ก็เกิดประโยชน์ไม่ดี คนตายนั้น ให้แต่ความดี ขอให้พวกเรา ลองทำใจให้ สงบ แล้วก็พิจารณา เมื่อเราเห็นแล้ว ก็เป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจเราเองว่า ถ้าเรานั้น ต้องตาย จากโลกนี้ไป ไม่ช้า ก็เร็ว เราต้องตายแน่ๆนอกจากนี้ ถ้าคนมีปัญญา เมื่อรู้เองตัวเองว่าจะตาย ก็ให้ความตายนั้นมันยิ่งใหญ่ โดยบางคน ได้สละ ร่างกายเมื่อตายแล้ว ให้ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ ให้ นิสิตนักศึกษา ทางการแพทย์ ได้ผ่าตัด อีกด้วย อันนี้เรียกว่า ตายอย่าง มีประโยชน์ ไม่เหมือนคน มีชีวิตบางคนนั้น ไม่เคยเลย ที่จะ ทำความดี ให้เกิดขึ้น ภายในจิตภายในใจ ของตัวเอง คนมีชีวิตนั้น บางครั้ง อาจมีทั้งคุณและโทษ บางคน ถ้า คบกับคนเลว ก็มีแต่โทษ มีแต่ความลำบากใจ ไม่รู้จักหยุดจักหย่อน เพราะว่า เราไปคบคนเช่นไร บางทีเราก็อาจจะเป็นคนเช่นนั้น ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงใคร่ครวญและไตร่ตรอง พิจารณาถึงคุณถึงโทษถึงประโยชน์ ที่ตัวเรานั้น กำลังบำเพ็ญอยู่ หรือกำลังทำอยู่ ขอให้เรามีสติ รู้ตัวตลอดเวลา ว่าขณะนี้ เรากำลัง ทำอะไร ระหว่าง ทำดี กับทำชั่ว ถ้าเราสนใจในพระธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สัพพรโส ธัมมรสังชินาติ รสใดๆในโลกนี้ จะสู้รส แห่งพระธรรมนั้นไม่มีเลย